มัดรวมมาให้แล้วค่ะ 5 ร้านเด็ดร้านดัง อาหารทะเลครัวพื้นบ้าน
ที่หาดวอนนภา
ริมทะเลบางแสน จะมีร้านไหนบ้างเตรียมปักหมุดเลยค่ะ
คิดว่ายำถาดยักษ์จานนี้ซีฟู้ดที่ตักกันสดๆ ไข่ตุ๋นเนื้อปูหม้อไฟเผาผ่าหลังไข่เยิ้มปูแก่เนื้อฉ่ำล้นชามตำยำแซ่บ
กุ้ง ครับ ส้มตำ แถมร้านยังบรรยากาศดีติดวิวทะเล เชื่อไหมทั้งหมดเนี้ยจ่ายแค่2แบงค์เทามีทอน ร้านนี้เลยค่ะยำแหลกแดกยับ ร้านอาหารทะเลพื้นบ้านที่อยู่ติดกับหาดวอนนภาบรรยากาศดีวิวสวยแถมที่นี่เขามีตามสั่งหน้าล้นด้วยนะ
บรรยากาศ อาหารทะเลที่นี่นะคะ บอกเลยว่าสดมาก
อย่างข้าวหน้าปูแกะจานนี้นะคะ เสิร์ฟมาพร้อมน้ำยำมะม่วง มี10ก็ให้เต็ม 10แม่น้ำเผาตัวใหญ่ไข่เยิ้มจานนี้นะคะ
กุ้ง
บอกเลยเขาไม่ได้มาเล่นๆเด้อดูไข่ดีเยอะมาก เห็นแบบนี้จานละแค่450 บาท ไข่ตุ๋นเนื้อปูหม้อไฟหม้อนี้นะคะ บอกเลยว่าเนื้อเนียนเด้งมาก
อีกจานที่อยากแนะนำเลยค่ะ ข้าวหน้ากุ้งเคอรี่ กุ้งตัวใหญ่ไซส์จัมโบ้รสชาติเข้มข้น หรือจะสั่งเป็นเซตก็มีนะคะ ข้าวหน้าปูกุ้งแกะเซตเนี่ยแค่ 200 บาท ยำแหลกแดกยับ อันนี้ไม่ได้พูดชื่อร้านนะคะ แต่พูดถึงจานนี้จ้าซีฟู้ดมาให้ยังฉ่ำบอกว่าเหมามาทั้งทะเลก็เชื่อ
อ่ะ
ทั้งจานเนี่ยแค่ 380 บาทเองที่ชอบทานของทะเลสดๆ
ใคร
แซ่บๆนะคะ ก็มาโดนกันได้ค่ะ ร้านอยู่ติดหาดวอนนภานะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก ยิ่งตกช่วงกลางคืนนะคะคึกคักสุดๆ เชื่อไหมจานเนี้ยแค่ 350 บาท
บางแสนไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ
ใครเป็นสายซีฟู้ดชอบทานอาหารทะเลสดๆ ที่ตักกุ้งและปูได้เองเสิร์ฟตรงจากชาวประมงแท้ๆ
เสิร์ฟ
กด save คลิปนี้แล้วตามบีมาได้เลย
มาค่ะวันนี้บีจะพาไปโดนร้านอาหารทะเลพื้นบ้านที่เขาบอกว่าเพิ่งเปิดสดๆร้อนๆเลย
อยู่ตรงชุมชนท้ายหาดวอนบางแสนล่างซอย1นี่เอง
ร้านนี้นะคะเขาชื่อว่าครัวปูเป็นอาหารทะเลพื้นบ้านรสจัดจ้าน เห็นเขาบอกว่านอกจากซีฟู้ดจะสดแล้วที่นี่เนี่ยส้มตำเขายังแซ่บมาก
บอกเลยว่าครกนี้นะคะ โอ้โห แซ่บยั่วน้ำลายสุดๆกลิ่นปลาร้านี่ก็คือหอมนัวมากจานนี้นะคะเขายังใส่ซีฟู้ดมาให้อย่างจุกสมชื่อตำถาดยกร้าน
แถม ส่วนจานนี้ตำเหลาทะเลเห็นสีแบบนี้นะคะ แต่บอกเลยว่าข้างล่างพริกเดือดมาก
แถมซีฟู้ดใส่มาไม่มีกั๊กทั้งหมดเนี้ยแค่ 390 บาท
ข้าวหน้ากุ้งแกะไข่เยิ้มเมนูเด็ดของร้านซีฟู้ด
เสิร์ฟมาพร้อมพริกขี้หนูหอมแดงและมะม่วงซอย ทานพร้อมไข่กุ้งเยิ้มๆบอกเลยว่าอร่อย อีกหนึ่งข้าวหน้าห้ามพลาด ข้าวหน้าบางแสน ใส่ไข่ปูมาให้อย่างล้น
แสน แล้ว top มาด้วยกั้งกุ้ง ไข่ปลา
กรรเชียงปู ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆมียกให้จานนี้เป็น MVP ของวันนี้เลยค่ะ
บอกเลยว่า2จานนี้นะคะ ถือว่าเป็นเมนูที่ห้ามพลาดเด็ดขาด
ปลากระพงหม้อไฟแบบนี้ไม่เคยเจอ ที่เขาแล่ปลามาแบบเนื้อบางๆ เสิร์ฟมาพร้อมกับบรรดาผักหลายชนิด ได้ feel แบบจิ้มจุ่มจิ้มใจ ขนมจีนน้ำยาปูที่นี่ก็มีค่ะ บอกเลยว่าเครื่องแกงเขาหอมมากรสชาติเข้มข้น
รส
แถมปูยังใส่มาเป็นก้อนไม่ใช่วิญญาณ ปิดท้ายด้วยตำข้าวโพดยั่วๆ ใครนะคะ ชอบทานซีฟู้ดสดๆตำแซ่บๆนะ แนะนำว่าปักหมุดมาที่นี่ได้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอน
กุ้งแม่น้ำเผาไข่เยิ้มๆเนื้อแน่นๆเด้งหวานฉ่ำอีกหนึ่งร้านอาหารพื้นบ้านเจ้าเด็ดในซอยจริญบางแสนนะคะ ที่พี่อยากแนะนำค่ะที่นี่เขาจะมีกุ้งปูเป็นๆนะให้ตักกันสดๆมีข้าวหน้าล้นแบบฉ่ำๆ
ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ
ยิ่งพวกส้มตำนะคะ คือทำถึงมาก แนะนำเลยไปแล้วให้สั่งส้มตำปูปลาร้านะคะ ใส่ปูนาไข่เยิ้มๆบอกเลยว่าราคาดีมากเริ่มต้นที่50 บาท ร้านนี้เลยค่ะโซยมาอีสานกะยะ ร้านเขาจะอยู่ในซอยจรินค่ะหาไม่ยาก
ร้านเขาจะตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่น
ส่วนที่จอดรถก็คือไม่ต้องห่วงนะคะ เขามีที่จอดรถเยอะมากอยู่ฝั่งตรงข้ามเมนูที่นี่นะคะ
เม
ราคาไม่แรงค่ะ มีให้เลือกหลากหลายนะ ทั้งข้าวหน้าล้น เมนูอีสานแซ่บๆซีฟู้ดแนะนำว่าไปแล้วนะ ให้สั่งกุ้งแม่น้ำเผาค่ะ กุ้งที่นี่นะคะ เขาตักกันสดๆ เนื้อแน่นหวานฉ่ำ
เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดโคตรแซ่บจะราดบนตัวหรือว่าจะจิ้มกินก็อร่อย
ส่วนหม้อนี้เป็นไข่ตุ๋นทะเลนะคะ เวลาไปกับเพื่อนที่ไรชอบสั่งกันมากนะคะ ราคาอยู่ที่ 250 บาท ข้าวหน้ากุ้งแกะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ไม่เคยพลาดนะคะ ไข่กุ้งนี้เขาใส่มาอย่างเยิ้ม ส่วนจานนี้นะคะ เป็นข้าวหน้าปลากระพงนะคะ บอกเลยว่าน้ำจิ้มเขาแซ่บมากนะ จานใหญ่ให้เยอะแบบนี้แค่ 150 เองอะทุกคน พวกอาหารสไตล์ญี่ปุ่นที่นี่เขาก็มีนะคะ เป็นการ adapt เอาระหว่างอาหารญี่ปุ่นกับอาหารอีสานนะคะ อย่างจานนี้นะบอกเลยว่าซอสฉ่ำมากนะคะ อยู่ที่ 120 อันนี้เป็นข้าวคอหมูย่างค่ะ 120 บาทเหมือนกัน หรือถ้าใครชอบทานเป็นพวกยุเกะนะคะ ที่นี่เขาก็มี บอกเลยร้านนี้นะคะ มากี่ทีก็ไม่ผิดหวัง
ใครอยากลองมาทานของอร่อยนะคะ เดี๋ยวบีแปะพิกัดเอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์เลยค่ะ
ร้านอาหารทะเลพื้นบ้านบางแสนที่วิวจึ้งมาก บอกเลยว่าอาหารทะเลที่นี่สดมากแล้วก็ไซส์ใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนส่งตรงจากประมงพื้นบ้านเลย เมื่อก่อนร้านเขาอาจจะรับนะคะ ทุกคนแต่ตอนนี้ร้านเขาไม่รับแล้วกับครัวข้าวหอมซีฟู้ดท้ายหาดวอนนะคะ เดินเข้ามาในซอยแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเดินมาก็จะเจอกับวิวทะเลอย่างนี้เลยนอกจากอาหารเขาจะสดแล้วนะคะ
นอก
ทุกคนวิวเขายังดีอีกในส่วนของราคาตามนี้เลยจ้า มาค่ะจานแรกกับปลากระพงราดน้ำปลานะคะ ทุกคนเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ ของทางร้านเลย ต่อด้วยปูผัดผงกะหรี่ต่อกันที่ไอ้เต้ากุ้งกล้ามกรามทอดกระเทียมนะคะ กุ้งที่นี่เขาไซส์ใหญ่มากแล้วทอดได้น่ากินมากทุกคน ต่อกันที่ปูผัดผงกะหรี่นะคะ เนื้อปูคือชิ้นใหญ่มากแล้วผัดมาแบบฉ่ำๆกำลังพอดีเลยน่ากินมาก มาต่อกันที่ปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ ทุกคนเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มมะม่วงรสเด็ดแบบนี้เลยราดเข้าไปกินด้วยกันแล้วเข้ากันมาก
ฟิน
บอกเลยนะคะว่าร้านนี้เต็ม10ไม่หักพิกัดใต้คลิปเลยจ้า
อีกหนึ่งร้านอาหารทะเลพื้นบ้านนะคะ แถวหาดวอนนะคะ ใครมาเที่ยวแถวนี้นะ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าร้านนี้นะคะ อาหารเขาค่อนข้างจัดจ้านค่ะ แถมวัตถุดิบนี่ก็คือสดส่งตรงจากชาวประมง แถมราคาเขายังดีๆนะคะ เริ่มต้นที่หลักสิบรับรองใครมาแล้วนะคะ มีกลับมาซ้ำแน่นอนร้านนี้เลยค่ะ ครัวสดใสแอทหาดวอน
ร้านเขาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านตำปากเปิดเลยค่ะ เรื่องความสดก็คือหายห่วงนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขารับจากชาวประมงแท้ๆวันต่อวันไม่เชื่อก็ดูพวกป้าๆนะคะ เขานั่งล้างปลาเห็ดโคนกันอยู่หน้าร้าน เมนูส่วนใหญ่ที่นี่นะคะ เขาก็จะเป็นพวกอาหารตามสั่งหรือว่าอาหารจานเดียวส้มตำเขาก็มีนะคะวันนี้นะคะพี่สั่งเป็นกะเพราปูกะเพราเอ็นหอย
พวก อย่างคะ แล้วก็ตำปูม้ากุ้งสดค่ะ
ส่วนเรื่องรสชาติไม่ต้องห่วงค่ะ อาหารอร่อยจัดจ้านใช้ได้เลยใครนะคะ
เลย
อยากลองมาทานนะคะ ก็มาได้เลยร้านเขาเปิดทุกวันนะ ตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง2ทุ่ม ส่วนพิกัดเดี๋ยวบีทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์เลยค่ะ